ทำไมไม่ตัดเขาเลยอ่ะ นี่จะไปอเมริกาไหมเนี่ย จะไปอเมริกา ไปเมื่อไหร่จะไปจริงเปล่า
แจกโรงทานอะไรครับ
มันต้มขิงค่ะ
มันต้มขิง ไหนครับ
ไม่กล้ายกเดี๋ยว
ต้มหม้อใหญ่เลยครับ มันต้มขิง
นี่ ไม่มีใครเอา
โรงทานงาน เขาดาว ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วัดนางนอง วรวิหารนะครับ การสวดนพเคราะห์เสริมดวง ชะตาสิริมงคล
เขาก็กินไม่มีมีแต่แจกอย่างเดียววันนี้วันแจก แม่เจอป้าสมทรงยัง จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรยังอยู่นานเดี๋ยว
น้ำตาลต้มหมดเลย เหลือไม่กี่ถุงเอง
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเอา
ครับผม น้ำตาลกี่ถุงแม่ต้ม ต้มไปกี่ถุง
อะไร
น้ำตาล
เหลือเหลือเหลือสองถุง
เหลือสองถุงป้าสมทรงต้มไปแปดถุง เอออนุโมทนาบุญด้วย
เอาเอาฝาไปให้ไม่เป็นช่วย
ต้มมันต้มขิงครับ
ไปเอาทางนกสิ
เติมหมดยังแม่ เติมหมดยัง มันอะ
หมดแล้ว
ฮะ
ยังถุงนึง
อีกถุงหนึ่งนะ
คนช่วยมา
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับสาธุครับ